ในขณะนี้นะครับพระสุคนคุณวิเทศนะครับท่านประธานสงฆ์เดินทางมาถึงศูนย์กลางพิธีแล้วเรียนเชิญทุกท่านนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารที่ศูนย์กลางกายและพร้อมใจกันในการประพฤติปฏิบัติธรรมร่วมกันนะครับเรียนเชิญครับ
Let us all join the ceremony together.
ลำดับถัดไปขอกราบอาราธนาท่านประธานสงฆ์ได้น้อมถวายพานมาลัยด้านหน้าเทวรถพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีขอกราบอาราธนาครับ สาธุ นิมนต์พระธรรมยาตราทุกรูปตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์คือท่านพระครูสุคนคุณวิเทศผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายโดยพร้อมเพรียงกันนะครับกราบ กราบ กราบ กราบขอโอกาสท่านประธานสงฆ์ลำดับถัดไปเป็นการบันทึกภาพประวัติศาสตร์ขอกราบนิมนต์พระธรรมยาตราทุกรูปได้ยืนขึ้นตรงบริเวณจุดสีเหลืองหันหน้าไปทางวัดปากน้ำภาษีเจริญ โดยยืนนิ่งๆนำมือขวาจับข้อมือซ้าย มองตรงไปด้านหน้า ลำดับนี้นิมนต์จัดจีวรนะครับ
คุณผู้ชมผู้มีบุญทั่วทุกมุมโลกนะครับที่กำลังร่วมประกอบพิธีกรรมและร่วมอนุโมทนาบุญกับคณะพระธรรมยาตราไปพร้อมๆกับทางสถานี GBN by DMC ทุกแพลตฟอร์ม ในช่วงนี้นะครับจะเป็นการบันทึกภาพประวัติศาสตร์ของคณะพระมหาเถระและคณะพุทธบุตรธรรมยาตรา และสาธุชนผู้มีบุญนะครับที่เราได้พร้อมใจกันอนุโมทนาบุญในขณะนี้ นี่คือบริเวณนะครับอนุสรณ์สถานลำดับที่ 6 สถานที่ค้นคว้าและเผยแผ่วิชาธรรมกายของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร ณ วัดปากน้ำภาษีเจริญ พระอารามหลวง กรุงเทพมหานครครับ ในช่วงเวลาของการบันทึกภาพประวัติศาสตร์นะครับพุทธบุตรรัตนะเนื้อนาบุญทุกรูป ช่างดูสงบเสงี่ยม สง่างาม สมกับเป็นศาสนทายาทผู้ที่ธำรงรักษาและสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้ยืนยาวนาน ทั้งยังเป็นผู้ที่รับมรดกธรรมจากพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารที่จะสืบสานมโนปณิธานอันยิ่งใหญ่ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ โดยในวันนี้พุทธบุตรธรรมยาตราจึงได้เดินทางมายังณสถานที่แห่งนี้ เพื่อมาตามระลึกนึกถึงสถานที่ค้นคว้าและเผยแผ่วิชาธรรมกายของพระเดชพระคุณหลวงปู่ครับ
To all virtuous viewers around the world who are participating in the lantern lighting ceremony with the Dhammayatra monks, along with GBN by DMC on every platform. We're currently capturing the historic image of the 1,141 monks of the Dhammayatra pilgrimage at this historic site right opposite of Wat Paknam. This is the sixth location significant to the life of the great master. And no matter which angle you view, each of these noble monks appears serene, respectful, and dignified, befitting their role as the heirs of the Buddha's teaching, who will continue to preserve and continue the teachings of the Buddha for future generations. They are also the heirs to the wisdom of Luang Pu, the Mara Vanquisher, continuing the profound aspiration of our great masters. Today, all of them are gathered to remember the place of study and propagation of the Dhammakaya, wisdom rediscovered by Luang Pu.
ผู้มีบุญทุกท่านครับ พระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร ท่านเป็นพระภิกษุชาวไทย ในพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทฝ่ายมหานิกาย ดำรงสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นเทพ ฝ่ายวิปัสสนาธุระ มีราชทินานามนะครับว่า พระมงคลเทพมุนีศรีรัตนปฏิบัติ สมาธิวัดสุนทร มหาคณิสร ปวรสังการามคามวาสี ในบรรดาหมู่ผู้ศรัทธานับถือ มักเรียกท่านว่าหลวงพ่อวัดปากน้ำ เนื่องจากท่านดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญ อำเภอภาษีเจริญ จังหวัดธนบุรีในยุคนั้น ปัจจุบันนะครับก็คือเขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานคร พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารเป็นผู้มีชื่อเสียงในฐานะพระวิปัสสนาจารย์ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย วิชาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งนับเป็นวิธีการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในประเทศไทยและทั่วโลกครับ
Luang Pu was a revered Thai Buddhist monk in the Nikaya tradition of the Mahanikaya sect. He held a high-ranking position in the Vipassana department with the title พระมงคลเทพมุนีศรีรัตนปฏิบัติสมาธิวัดสุนทรมหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสี This is a high-ranking position in the monastic hierarchy monk in the Vipassana department. Among his followers, he was commonly referred to as Luang Pho Wat Paknam, as he served as the abbot of Wat Paknam, Phasi Charoen, in Thonburi, which is now Bangkok. He is a distinguished Vipassana meditation teacher, renowned for establishing and promoting the practice of Vipassana meditation based on the principles of Vichara Dhammakaya, which is the method of meditation taught by the Buddha. His teachings and legacy have gained popularity and recognition, contributing to the widespread adoption of this form of meditation across the country.
ลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารที่เคารพทุกท่านครับ ตลอดระยะเวลา 53 พรรษาในเพศสมณะของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารท่านมีความปรารถนาอย่างยิ่งที่จะเผยแผ่วิชาธรรมกายไปสู่มวลมนุษยชาติ เพราะท่านตระหนักดีว่าพระรัตนตรัยภายในเป็นสิ่งที่มีอยู่ภายในตัวของมวลมนุษยชาติทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติศาสนาหรือเผ่าพันธุ์ใดก็ตาม ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ ขอเพียงแต่ให้โอกาสตนเองได้เริ่มลงมือปฏิบัติด้วยวิธีการที่ถูกต้อง ก็จะสามารถพิสูจน์ให้เข้าใจได้อย่างแจ่มแจ้งด้วยตนเอง และเมื่อใดที่ชาวโลกทุกคนได้เข้าถึงสันติสุขภายในตัว เมื่อนั้นมนุษย์ก็จะเลิกรบราฆ่าฟันกัน สันติภาพของโลกก็จะบังเกิดขึ้น เริ่มต้นจากสันติสุขภายในใจ และนอกจากนี้การเข้าถึงพระธรรมกายภายในยังช่วยให้มวลมนุษยชาติสามารถเอาชนะกิเลสอาสวะ คือความโลภ ความโกรธ ความหลง ที่เป็นเครื่องพันธนาการของมนุษย์ให้ตกเป็นบ่าวเป็นทาสของกิเลสที่คอยบังคับบัญชาอยู่ตลอดเวลา และเมื่อผู้มีบุญบารมีเหล่านั้นนะครับได้ประพฤติปฏิบัติธรรมตามคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร และได้บรรลุธรรมกายที่มีอยู่ในตัว ก็จะเป็นประจักษ์พยานในการบรรลุธรรมของท่าน ทำให้มีการสืบทอดวิชาธรรมกายซึ่งเป็นคำสอนดั้งเดิมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต่อไปตราบนานเท่านานครับ
Throughout his 53 years in the monastic life, Phra Mongkol Thepmuni, the Mara Vanquisher, had a deep aspiration to spread the teachings of Vicha Dhammakaya to the world. He understood that the triple gem, Buddha, Dhamma, and Sangha, exists within every human being, regardless of race, gender, religion, or ethnicity. This is the truth that something and someone can access, provided they give themselves the opportunity to practice correctly. This is the key for us to overcome defilements, overcome greed, anger, and ignorance that binds us from true happiness.
คุณผู้ชมครับ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าทีปโตโหติจักขุโท ผู้ให้ความประทีปโคมไฟนะครับ ชื่อว่าให้จักษุบัดนี้ถึงช่วงเวลาของการประกอบพิธีกรรมร่วมกันแล้วครับเรียนเชิญคุณผู้ชมทั่วโลก รับชมการถ่ายทอดสดและพร้อมใจกันประกอบพิธีกรรมโดยพร้อมเพรียงกันเรียนเชิญครับ
Preparing your body and your mind as we begin the lantern lighting ceremony.